สวัสดีครับ ผมอนุภาพนะครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายแผนการตลาดของเก้าพัชระนะครับ เครือข่ายเพื่อประชาชนนะครับ การเริ่มต้นธุรกิจกับเก้าพัชระนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่อาจจะ อัดวิดีโอมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหรือบรรยายไม่ค่อยดี เพราะที่จริงผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ผมก็พยายามจะทำให้เป็นสื่อกลางให้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับในการทำธุรกิจนะครับ กับเก้าพัชระ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ค่าสมัครสมาชิกนะครับ แค่หนึ่งร้อยบาท หรือว่าจองรหัสไว้ก่อนนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าที่เข้ามานะครับ ทุกคนคือบางคนก็อาจจะไม่มั่นใจ ว่าบริษัทเราจะมีคนมาต่อให้ไหมหรือทำได้ไหมจริงไหมอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยนะครับ เราจองไว้ก่อนเลยครับ จองแค่ร้อยเดียวนะครับ ซึ่งร้อยเดียวผมว่าไม่มากนะครับ ไม่มากเกินไปนะครับ ดีกว่าท่านไปซื้อหวยกินลงกินเหล้านะครับ ผมว่านะครับ เพราะว่าท่านซื้อก็หมดไปนะครับ ซื้อหวยไม่ถูกถูกกินแทนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาลงทุนกับของเก้าพัชระนะครับ แค่ร้อยเดียวนะครับ ยังมีโอกาสสูงกว่านะครับ พอเวลามีทีมงานมาต่อนะครับ ท่านก็แค่ซื้อสินค้านะครับ ซื้อสินค้าแค่แปดร้อยบาทนะครับ ท่านก็เริ่มมีรายได้แล้วนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าถึงแค่จองรหัสมาแค่หนึ่งร้อยนะครับ แต่ก็ยังมีผลกับการรับรางวัลนะครับ ซึ่งรางวัลเดี๋ยวผมจะไปบอกที่วิดีโอหน้านะครับ ซึ่งยังไม่ทันได้ active แต่ก็ได้รางวัล นะครับ ผมบอกไว้เลย เพราะว่าผมถือว่าทุกท่านตั้งใจสมัครเข้ามาแล้ว ผมก็เต็มใจให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทีหลังนะครับว่ามีอะไรในจุดนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปบรรยายอีกวิดีโอนึงนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องแผนก่อนนะครับ เรื่องแผนการตลาดก่อนนะครับ ข้อสองนะครับคือ ลงทุนแค่แปดร้อยบาทนะครับ ได้สินค้าไปหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งเรา จองรหัสไปแล้วถ้าเกิดมี ทีมงานเยอะแล้วนะครับ เราอยากมีรายได้นะครับ แล้วก็ active ขึ้นมาเลยครับ active ซื้อสินค้าแค่แปดร้อยบาทเองนะครับ มันก็ไม่เยอะนะครับ แค่แปดร้อย เราก็ได้สินค้าไปใช้ด้วยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ มาดูตำแหน่งครับ ตำแหน่งของเรามีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกเลยคือ Member นะครับ ไม่มีทีมงานหรือว่าแนะนำคนหนึ่งหรือสองคนนะครับ เราก็ได้ตำแหน่งนี้เลย หรือว่าเริ่มซื้อสินค้าเลยนะครับแปดร้อยบาทก็ได้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับคือ Silver ตำแหน่งนี้ แนะนำอยู่สามคนขึ้นไปนะครับ เราแนะนำสมาชิกให้ได้สามคนขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งโกนะครับ แนะนำสมาชิกหกคนขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งไดมอนด์นะครับ แนะนำ สมาชิกสิบคนขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งนี้เลยครับ รับรายได้สูงสุดเลยนะครับ ทุกตำแหน่งสะสมได้ไม่จำกัดนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนว่า ทุกตำแหน่งนะครับ มีผลกับการรับรายได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนนั้นทีหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องแผนเลยครับ ช่องทางการรับรายได้โบนัสค่าแนะนำห้าชั้น นะครับ นะครับ เดี๋ยวของเรานี่คือโบนัส นะครับโบนัสค่าแนะนำนะครับ เราจ่ายสูงสุดอยู่ที่ห้าชั้นนะครับ ชั้นแรกเลยคือ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็คือว่าจะติดตัวเรานะครับ คือลูกทีมของเรานั่นเองนะครับ คืออยู่ที่ สามคนนะครับ เราเป็นหนึ่งแผนหนึ่งจากสามนะครับ พอชั้นที่สองก็สามสิบบาท ชั้นที่สามก็สิบบาท ชั้นที่สี่สิบบาท ชั้นที่ห้าสิบบาทนะครับ แนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ จ่ายค่าแนะนำลึกสูงสุดห้าชั้นนะครับ จ่ายโดยไม่มีข้อแม้นะครับ ข้อนี้ แผนการตลาดของเก้าพัชระนะครับ บริษัทจะใช้ระบบ auto run นะครับ เรียงตามลำดับ ใครมาก่อนมาหลังนะครับ ซึ่งทุกคนที่เข้ามาจะมีลูกทีมแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วิธีการ auto run นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สมมตินี่เป็นตัวเรานะครับ เราแนะนำในกในขอในคอมานะครับ เราเป็นผู้แนะนำมาในกอซื้อแปดร้อยบาท เขาก็จะเราก็จะได้หนึ่งร้อยนะครับ ในขอซื้อแปดร้อยบาท เราก็จะได้หนึ่งร้อยในคอซื้อแปดร้อยบาท เราก็จะได้หนึ่งร้อยเท่ากับเราได้สามร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนในคอนะครับ ในคอแนะนำมาให้ในกอนะครับ นะครับ หนึ่งสองสามนะครับ ในคอเป็นผู้แนะนำมาให้ เกิดการสั่งซื้อแปดร้อยบาทเหมือนกันครับเขาก็จะได้จากในหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยจากในสอง หนึ่งร้อย จากในสาม หนึ่งร้อยครับ เท่ากับเขาจะได้สามร้อยนะครับ หนึ่งสองสามอยู่ภายใต้องค์กรแล้วครับจะเป็นชั้นที่สองของเรานะครับเราได้ด้วยครับ จากในหนึ่งสามสิบ จากในสองสามสิบจากในสามสามสิบนะครับเท่ากับเราได้เก้าสิบบาทนะครับ ส่วนในกอจะยังไม่ได้นะครับในรอบนี้จะยังไม่ได้ ถ้าเกิดเกิดการสั่งซื้อในรอบต่อไปนะครับเขาถึงจะได้เพราะว่า หนึ่งสองสามนี้เป็นลูกทีมเขานะครับเพียงแต่ว่าครั้งแรกนี้เราต้องให้ผู้แนะนำเขาเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นผู้แนะนำมาเราเราต้องให้เขาก่อน พอรอบต่อไปเกิดการสั่งซื้อเราถึงจะได้นะครับเพราะเราอ่าหนึ่งสองสามเป็นลูกทีมเราแล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อเลยครับ ในกอนะครับ ในกอเป็นผู้แนะนำสี่ห้าหกมาให้ในขอ นะครับ สี่ห้าหกเกิดการสั่งซื้อคนละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ เราก็ในกอก็จะได้จากในสี่ หนึ่งร้อยในห้า หนึ่งร้อยในหก หนึ่งร้อยเท่ากับเขาจะได้สามร้อยนะครับ ส่วนเราก็ได้ด้วยครับเพราะเป็นภายใต้สายงานเรานะครับ เราได้จากในสี่ สามสิบบาทในห้า สามสิบบาทในหก สามสิบบาทเท่ากับเราได้เก้าสิบบาทนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ในขอจะยังไม่ได้นะครับ จะไปได้ในรอบต่อไปรอบการสั่งซื้อในรอบต่อไป เพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้แนะนำมานะครับ แต่สี่ห้าหกเป็นลูกทีมเขานะครับถ้าเกิดเกิดการสั่งซื้อในรอบต่อไปเขาถึงจะได้เหมือนเดิมครับ ไปดูต่อครับ นะครับในขอนะครับเป็นผู้แนะนำมาให้ในคอนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าเกิดการสั่งซื้อนะครับ คนละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ในขอก็จะได้ จากในเจ็ด หนึ่งร้อยในแปด หนึ่งร้อยในเก้า หนึ่งร้อยเท่ากับเขาจะได้สามร้อยนะครับ ส่วนตัวเรานะครับ อยู่ภายใต้สายงานเราครับเจ็ดแปดเก้าเราได้ด้วยครับจากในเจ็ด สามสิบในแปด สามสิบในเก้า สามสิบเท่ากับเราได้เก้าสิบบาทนะครับ ในขอก็เช่นเดิมครับจะยังไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่ใช่เป็นผู้แนะนำมา ต้องให้ผู้แนะนำเขาไปก่อนในรอบแรกนะครับ พอรอบต่อไปครับเกิดการสั่งซื้อนะครับ เราถึงจะได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับของเราก็จะเรียงอย่างนี้ครับ เรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่ครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็เรียงเรียงเรียงมาใหม่เหมือนเดิมนะครับก็จะเรียงไล่มานะครับ เราจะเรียงตามลำดับใครมาก่อนมาหลังนะครับข้อดีของแผนเรานะครับ ซึ่งทุกคนที่เข้ามานี่ทำได้แน่นอนครับมีรายได้แน่นอนครับจะช้าจะเร็วก็มีรายได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่มีรายได้ที่เข้ามานะครับ เพราะแผนเรานี่เราทำมาเพื่อเอื้ออำนวย ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับ บางคนก็อาจจะถามนะครับว่าเออทำไมถึงไม่ให้ต่อสายงานใครสายงานมันครับซึ่งผมคิดก็คิดว่าน่าจะมีมีถามแน่นอนเลย สมมตินะครับว่า ตัวเรานะครับเราอาจจะแนะนำมาได้เลยครับสี่ห้าคนนะครับเราแนะนำมาได้เลยในกอในขอในคอ หนึ่งในหนึ่งในสองเราอาจจะแนะนำมาได้เลย แล้วถ้าเกิดในกอหาไม่ได้นะครับเขาไม่ได้ไม่ได้แนะนำในขอเขาหาไม่ได้เลยครับเขาอาจจะหาไม่ได้แค่คนเดียวเรื่องในคออาจจะหาไม่ได้แค่คนเดียวทำไงครับ เกิดช่องโหว่ไหมครับเกิดช่องว่างไหมครับ สมมติว่าเนี่ยในคอนะครับแนะนำในแปดมาได้แค่คนเดียวนะครับสมมติในเจ็ดมาได้แค่คนเดียวแปดกับเก้ายังไม่มีเลยก็เกิดช่องโหว่แล้ว ในขออาจจะนำแนะนำมาได้ในสี่คนเดียว ห้าหกก็ยังไม่มีก็เกิดช่องโหว่นะครับ พอเกิดช่องโหว่เป็นไงครับ ทุกคนทำไม่ได้นะครับ พอทำไม่ได้ปุ๊บ ก็ต้องค่อยๆทยอยอ่า เลิกกันไปนะครับ แผนอื่นๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทุกที่นะครับ แต่เราพยายามปิดช่องโหว่ครับ พยายามทำให้ทุกคนมีรายได้จริงและทำได้จริงๆนะครับ เราถึงออกแผนนี้ออกมานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาแล้วทำได้ทุกคนครับ จะช้าจะเร็วก็มีรายได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ ช่องทางการรับรายได้โบนัสช่องทางที่สองนะครับ คือโบนัสทีม สิบ ชั้นนะครับ จ่ายลึกสูงสุดอยู่ที่ สิบ ชั้นนะครับ อย่างที่บอกครับว่าการขึ้นตำแหน่งนะครับ มีผลกับการรับรายได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะครับว่าเราเอารายได้มาจากไหนนะครับ ตัวนี้เราต้องรักษายอดนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ถ้าเกิดทีมงานรักษายอดนะครับ แปดร้อย บาทนะครับ ทุกคนนะครับ เราก็จะเอาเฉพาะคนที่รักษายอด แปดร้อย บาทนะครับ มา roll up นะครับ เราจะจ่ายรหัสละ แปด บาทนะครับ จ่ายสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันแปดสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง member ครับ คือไม่มีทีมงานเลย หรือว่าแนะนำได้หนึ่งหรือสองคนนะครับ ก็เขาก็จะได้รับอยู่ที่สูงสุดนะครับ เก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็คือหกชั้น หกชั้นนะครับ ซึ่งหกชั้นนี้ คือแค่รักษายอดแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยที่เขาไม่มีทีมงานนะครับ ไปบวกกับตรงค่าแนะนำก็น่าจะได้เป็นหมื่นแล้วล่ะครับ ตรงค่าแนะนำด้วยนะครับ เดือนนึง ก็ผมก็ว่าน่าจะอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะได้เพิ่มก็อยากจะเดือนนึงตกสองสามหมื่นก็ต้องหาคนอีกสักสามคนหน่อยนะครับ คือ silver นะครับ แนะนำสามคนขึ้นไป ได้เจ็ดชั้น สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทนะครับ อยากได้เพิ่มอีกนะครับอ่ะแนะนำอีกสักหกคนนะครับ แนะนำให้ครบหกคนซะให้เป็นโก ได้รับอีก เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ ส่วนตำแหน่ง diamond แนะนำสิบคนเลยครับ ได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันแปดสิบ บาทนะครับ ครับ สมัครก่อนก็รวยก่อนครับ ของเรานะครับ เล่นเอาทำแบบง่ายๆครับ ให้มีรายได้กันจริงๆนะครับ ไม่ใช่ลงทุนแบบว่าเหมือนบริษัทที่เขาที่คนอื่นเขาทำมาแล้วเราไม่มีอะไรกลับมาเลยครับ บางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา มันไม่ใช่ครับ อย่างนั้นผมไม่ผมไม่ทำครับแผนอย่างนั้น แต่ผมอยากจะทำให้ทุกคนอยู่ได้จริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยครับ วิธี roll up ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี roll up นะครับ ถ้าเกิดเกิดการสั่งซื้อนะครับ แปดร้อย บาทนะครับ เราก็จะเอาเฉพาะคนที่สั่งซื้อแปดร้อยบาทมามานะครับ มา roll up นะครับ สมมตินะครับว่านี่ตัวเป็นอ่าเป็นตัวเราเราซื้อไปแล้วนะครับ ในหนึ่งไม่ได้ซื้อในสองซื้อนะครับ ในสามซื้อนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาในสามนะครับ roll up ขึ้นมาเป็นในสองในสองขึ้น roll up ไปเป็นในหนึ่งนะครับ คือจะ roll up ขึ้นไปอย่างนี้ครับเท่ากับว่าข้างล่างจะว่างนะครับ ซึ่งก็จะดันดันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็สมมติว่าอ่า เรา มีลูกทีมอยู่ประมาณสิบสองชั้นนะครับ มีลูกทีมอยู่ประมาณสิบสองชั้น ถ้าเกิดสั่งซื้อสินค้าไม่ครบทุกคนนะครับ มันก็จะได้ไม่เต็ม เจ็ดแสนนะครับ เราก็จะ roll up จากข้างล่างขึ้นไปครับ ให้มาเต็มสิบชั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้เต็มนะครับ ได้เต็มเจ็ดแสนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูต่อครับ โบนัส matching นะครับโบนัส matching นี่มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ โบนัส matching มาจากโบนัสทีมนะครับ โบนัสทีมนะครับ เดี๋ยวผมมาสมมติเลยครับว่าสมมติว่า ลูกทีมเรานะครับ ที่ติดตัวเรานะครับ ได้เจ็ดแสนได้เจ็ดแสนแล้วกันนะครับ จะได้คิดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับโบนัส matching นะครับ ชั้นแรกเราจะติดตัวเรานี่สามคนนี้เราจะได้อ่าสิบเปอร์เซ็นต์จากของเขานะครับ สมมติว่าในกอได้เจ็ดแสนในขอได้เจ็ดแสนในคอได้เจ็ดแสนนะครับ เราได้สิบเปอร์เซ็นต์จากเขาก็เท่ากับว่าเจ็ดหมื่นนะครับ จากในขอก็เจ็ดหมื่นในคอก็เจ็ดหมื่น เท่ากับเราได้สองแสนหนึ่งนะครับ สองแสนสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับพอชั้นที่สองก็ลดลงมาหน่อยครับสองเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง silver จะได้รับสูงสุดอยู่ที่สาม สามชั้นนะครับตำแหน่ง gold จะได้สูงสุดอยู่ที่สี่ชั้นนะครับตำแหน่ง diamond ได้สูงสุดเลยครับห้าชั้นนะครับเราจ่ายสูงสุดห้าชั้นนะครับ ในส่วนโบนัส matching นะครับ ส่วน member จะไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ต้อง อ่าทำคุณสมบัติขึ้นมาครับ หาสมาชิกให้ครบสามคนนะครับ ถึงจะได้ตำแหน่งนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็ท่านก็ถามกับผู้ที่แนะนำท่านมาก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หรือถามผมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมตอบ ถ้าเกิดผมอยู่ผมก็จะตอบให้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูดูในส่วนต่อไปเลยครับ ข้อดีของบริษัทเรานะครับ ข้อดีของแผนการตลาดของเก้าพัชระนะครับหนึ่งคือลงทุนต่ำมากเลยครับ แค่แปดร้อยบาทนะครับ สองรักษายอดต่อเดือนน้อยมากครับ แค่แปดร้อยบาทนะครับ ทุกตำแหน่งนะครับ สามนะครับ สามนะครับไม่มีทีมงานแม้แต่คนเดียวนะครับมีสิทธิ์รับรายได้ โบนัสทีมนะครับสูงสุดอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับ โดยไม่ต้องลุ้นครับ สี่แนะนำสิบคนขึ้นไปนะครับ คือสะสมได้นะครับ สะสมได้ไม่จำกัดเลยครับ มีสิทธิ์รับรายได้โบนัสสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ห้าสมัครก่อนมีสิทธิ์รับรายได้ก่อนโดยไม่ต้องโดยได้ไม่อ่าไม่ยากจนเกินไปนะครับ หก เป็น อ่ามีรายได้แบบ passive income คือได้จริงๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอ่า passive income คือ ก็คือถ้าเกิดเราหยุดทำงานนะครับแต่รายได้เราไม่หยุดนะครับเราก็ยังมีรายได้ตลอดนะครับ เจ็ดแผนการตลาดแบบนี้ทำได้ทุกสาขาอาชีพครับแนะนำได้ไม่จำกัดครับ คุณคิดว่ามันคุ้มค่าไหมครับกับเงินลงทุนของของท่านนะครับ คือทำธุรกิจกับ เก้าพชระนะครับแค่แปดร้อยบาทนะครับซึ่งผมว่ามันก็ไม่เยอะนะครับน้อยมากเลยครับ ต่อเดือนผมว่าไม่ไม่เยอะนะครับแค่แปดร้อยบาทนะครับ กรณีที่คุณไม่แนะนำใครเลยไม่มีทีมงานแม้แต่คนเดียวนะครับ คุณจะได้รับรายได้จากโบนัสทีม หกชั้นสูงสุดเดือนละ เก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ และได้ทุกเดือนครับเมื่อคุณมี ยอดส่วนตัวแปดร้อยบาทนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนนี้เราจ่ายให้แน่นอนนะครับ กรณีที่คุณแนะนำคนคนเกินสามคนขึ้นไปนะครับคุณก็จะได้รับโบนัสค่าแนะนำนะครับโบนัสทีมและโบนัส matching ด้วยนะครับจะได้สองอย่างเลย ที่จริงสามอย่างเลยครับโบนัสค่าแนะนำด้วยนะครับสามอย่าง แนะนำสามคนขึ้นไปนะครับ อ่า Silver นะครับ รับโบนัสทีมเจ็ดชั้นสูงสุด สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนนะครับ แนะนำหกคนขึ้นไปตำแหน่ง Gold ครับรับโบนัสทีมแปดชั้นสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับ แนะนำสิบคนขึ้นไปเป็น Diamond ครับรับโบนัสทีมสูงสุดสิบชั้นนะครับอ่า สูงสุดสิบชั้น เจ็ดแสนเก้าพันแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับทุกตำแหน่งสะสมได้ไม่จำกัดนะครับ ของเราเป็นระบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ เราอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับเราถึงทำระบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูแผนการจ่ายเงินนะครับ การจ่ายค่าโบนัสแนะนำนะครับ ซึ่ง โบนัสค่าแนะนำนะครับจะตัดยอดนะครับสองสองรอบนะครับเราจะตัดยอดตัดยอดอยู่ที่สองรอบนะครับ วันที่สิบห้า กับสิ้นเดือนนะครับคือจ่ายสองครั้งนะครับพอตัดยอดวันที่สิบห้าเราจะไปจ่ายออกวันที่ยี่สิบห้า พอตัดยอดตอนสิ้นเดือนจะไปจ่ายของวันที่สิบของเดือนถัดไปนะครับในส่วนนี้นะครับ ส่วน โบนัสทีมและโบนัส matching นี่คือ จะตัดยอดตอนสิ้นเดือนนะครับ ตัดยอดตอนสิ้นเดือนทั้งสองตัวเลยครับทั้งสอง โบนัสเลยครับ พอจะไปจ่ายวันที่สิบของเดือนถัดไปนะครับซึ่งเราจะได้ที่เราต้องให้จ่ายนะเพราะว่าเราจะได้รอสมาชิกเพื่อที่ว่าเขาได้รอดูว่า ให้เขาซื้อสินค้าให้เขารักษายอดกันก่อนนะครับ ได้รอคนอื่นๆกันด้วยนะครับ ซึ่งก็ ตรงไหนถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็ถามกับ upline ท่านได้นะครับ ก็ผมก็ ขอขอบคุณครับที่ ท่านไว้วางใจนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จกันทุกคน นะครับที่เข้ามาทำกับเก้าพัชระนะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ